อัลฮัมดุลิลลาฮ์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์ วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะมันวาลาฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คลิปนี้เราจะมาคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ในคลิปที่แล้ว และก็คลิปก่อนหน้านั้น นั่นก็คือเรื่องของผลร้ายของการทำการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้เนี่ยอินชาอัลลอฮ์ผมตั้งใจว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่คุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วล่ะครับ แล้วก็ในคลิปถัดๆไปคงจะเปลี่ยนหัวข้อแล้วก็ เปลี่ยนเรื่องที่เราคุยกัน จะเป็นเรื่องอื่นๆอินชาอัลลอฮ์ ก็ ในเรื่องของผลร้ายนะครับของการทำบาปเนี่ย เราคุยกันถึงผลร้ายที่16ใช่ไหมครับ ในคลิปนี้ก็จะต่อในผลร้ายที่17ซึ่ง ในข้อที่17เนี่ยท่านอิหม่ามอิบนุกอยิมเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้บอกไว้ว่าการทำบาปหรือการทำตัวหรือการทำเรื่องที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ มันจะ เป็นสิ่งที่ส่งผลทำให้คนที่เป็นผู้ทำบาป ต้องประสบกับความต่ำต้อยนะครับ เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ว่ามันกานะยูรีดุลอิซซะตะ ฟะลิลลาฮิลอิซซะตุ ญะมีอาใครก็แล้วแต่ที่เขาต้องการจะได้รับเกียรติยศเนี่ย ก็ให้รู้ไว้เลยว่าที่จริงแล้วเนี่ยเกียรติยศทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนั้นมันเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเมื่อรับรู้ว่าเกียรติยศเนี่ยมันเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่จะให้ได้มาซึ่งเกียรติยศก็มีแค่เพียงช่องทางเดียวนั่นก็คือการ ขอเกียรติยศนั้นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง การที่จะแสดงออกถึงการขอเกียรติยศจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจาก การแสดงออกมาได้ด้วยกับการขอดุอาแล้วเนี่ยนะครับ ภาพอีกภาพหนึ่งที่สามารถแสดงออกได้ชัดถึงการที่เรากำลังเป็นคนที่พยายามมุ่งเข้าสู่การแสวงหาเกียรติ หรือขอเกียรติยศจากพระเจ้าของเรานั่นคือการที่เราจะต้อง เป็นผู้ที่อยู่ในสภาพของการเชื่อฟังในคำสั่งของพระองค์นั่นเองนะครับ ก็แปลว่า ถ้าเราอยากจะพบกับเกียรติยศอยากจะได้รับเกียรติยศก็จำเป็นที่เราจะต้องแสวงหามันในการเชื่อฟังพระเจ้า ผู้ครอบครองเกียรติยศนั้นนะครับ ผู้ครอบครองเกียรติยศทั้งหมดนั่นเองนะครับ ก็ด้วยเหตุนี้นะครับเราจึงพบได้ว่าบรรดาสลัฟบางท่านในท่านขอดุอาโดยมีสำนวนในการขอดุอาว่าอัลลอฮุมมะ อะอิซนีบิอิซซิตตออะห์อัลลอฮุมมะอะอิซนีบิตออะติกะ วะลาตุดิลละนีบิมะซียะติก โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรด ทำให้ ข้าพระองค์เนี่ย เป็นได้รับเกียรติและก็มีเกียรติยศขึ้นด้วยกับการ เชื่อฟังพระองค์ และขอพระองค์ทรงได้โปรดอย่าให้ข้าพระองค์เนี่ยต้องประสบกับความต่ำต้อยนะครับอย่าให้พระองค์ทรงทำให้ข้าพระองค์ต่ำต้อยลง ด้วยกับการฝ่าฝืนต่อพระองค์เลยนะครับ ท่านอัลฮัสซันอัลบัศรีนะครับรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้บรรยายให้เราได้รับทราบถึงสภาพของคนที่ทำบาปไว้ว่าอินนะฮุม วะอินตักตะกัตบิฮิมุลบิฆาลุ วะฮัมละจัดบิฮิมุอัลบาราดีนุ อินนะดุลลัลมะซียะติลายุฟาริกุกุลูบะฮุม อับัลลอฮุ อิลลา อัยยุดิลละมันอาซาฮุ คือคนพวกนี้นะครับแม้ว่า พาหนะที่เขาขี่เนี่ยจะ แสดงอากัปกิริยาที่ดูงดงามขนาดไหนเดินเป็นม้าย่องหรือล่อที่เดินย่องแบบดูสง่าขนาดไหนจากภาพข้างนอกเนี่ย ข้อเท็จจริงข้างในที่มีอยู่ในจิตใจของเขาคือความต่ำต้อยแห่งการทำบาปและก็ความต่ำต้อยแห่งการฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย มันจะอยู่คู่กับใจมันก็ยังคงอยู่คู่กับใจของเขาเสมอ ไม่แยกห่างไปจากเขาเลยแม้แต่นิดเดียวถึงแม้ว่าภาพข้างนอกที่เขาแสดงหรือว่าที่คนอื่นเขามองเห็นออกมา มองเห็นสภาพของคนเหล่านั้นจากข้างนอกเนี่ยจะมองว่าพวกนี้เนี่ยดูสง่าขนาดไหนก็แล้วแต่ดูมีเกียรติขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ข้อเท็จจริงข้างในของที่มันปรากฏอยู่ในหัวใจของเขาคือเขากำลังประสบอยู่กับความต่ำต้อยเนื่องจากการทำบาปและการฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอไม่ขาดตอนไปเลยนะครับ แล้วก็ท่านอัลฮัสซันก็ปิดท้าย การบรรยายถึงสภาพตรงนี้ของคนที่ฝ่าฝืนไว้ว่าอับัลลอฮ์ อิลลาอัยยุดิลละมันอาซาฮุ อัลลอฮ์ทรงปฏิเสธจะทำอะไรทั้งสิ้น กับคนที่ฝ่าฝืนต่อพระองค์นอกจากการที่พระองค์จะทรงทำให้ เขาคนนั้นต้องประสบกับความต่ำต้อยเท่านั้นคือ สิ่งที่พระองค์ทรงจะทำกับคนที่ฝ่าฝืนพระองค์ก็คือพระองค์จะทำให้เขาต้องต่ำต้อยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองนะครับถึงแม้ว่าความต่ำต้อยตัวนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่คนข้างนอกสังเกต คนข้างนอกอาจจะไม่ได้รับรู้แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็สัมผัสและรับรู้ถึงความต่ำต้อยนี้ได้อย่างชัดเจนแล้วก็ได้อย่างตลอดเวลาเลยแบบไม่มีการขาดตอนเลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้เป็นผลเสียของการทำบาปในข้อที่17นะครับข้อต่อมาครับการทำบาปเนี่ย จะส่งผลทำให้สติปัญญาของเราเนี่ยถูกทำลายนะครับจะทำให้สติปัญญาของผู้ที่ทำบาปเนี่ย มันเป็นอะไรที่มีความบกพร่องหรือว่าใช้ไม่ได้นะครับ ทั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวบาปที่เราก่อไว้หรือว่าได้ทำมาลงไปเนี่ยมันจะเข้ามาทำหน้าที่ดับ รัศมีของสติปัญญาของเราไม่ให้ ส่องแสงเจิดจรัสนำทางเรา นำทางหัวใจแล้วก็นำทาง ตัวของเราเนี่ยสู่วิธีทางที่มันถูกต้องหรือสู่สิ่งที่มันเป็น เข้าเรื่องที่มันเข้ารูปเข้ารอยและควรจะเป็นนะครับ ถ้าสลัฟบางท่านเนี่ยนะครับได้บอกไว้ว่ามาอัศลลอฮะอะฮัดุน ฮัตตายะกีบะอักลุฮู ไม่มีใครสักคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ตะอาลาหรือว่าลงมือทำการฝ่าฝืน ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ยกเว้นว่าเขาคนนั้นจะอยู่ในสภาพที่ ขาดสติเท่านั้นนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วสภาพตัวนี้เนี่ยมันเป็นสภาพที่มันมีความชัดเจนและก็คือเป็นอะไรที่เข้าใจอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคนเราครับก่อนที่จะ ก้าวลงไปสู่การฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ถ้าเขามีสติเขาจะสามารถคิดได้ว่า ตัวของเขาตอนนี้ที่มันมีชีวิตอยู่เนี่ยใครสร้างเข้ามาพระเจ้าสร้างเข้ามาพระเจ้าให้ชีวิตกับเขา แล้วก็ สภาพการดำเนินชีวิตของเขาในชีวิตประจำวันที่มันเป็นไปได้อย่างราบรื่นเนี่ย ใครมอบให้กับเขาพระเจ้ามอบให้กับเขา การที่เขาสามารถมีชีวิตอยู่บนผืนแผ่นดินพระเจ้ามอบให้เขา นะครับไม่หนำซ้ำ ริสกีต่างๆที่เขา ใช้มันและก็ มีความสุขอยู่กับมันเนี่ยทั้งหมดล้วนแล้วมาจากพระเจ้าของเขาทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ ถ้าเขายังมีสติเขายอมรับรู้เสมอว่าพระเจ้าเนี่ย มีความสามารถอย่างเปี่ยมล้นและครบรอบด้านพระองค์ทรงรับรู้ทรงรู้ทุกอย่างที่เขาทำทรงเห็นทุกอย่างที่เขา ลงมือทำลงไปแล้วก็ทรงได้ยินทุกอย่างที่เขาพูดออกมา ดังนั้นไม่ว่าเขาจะหลบไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เขายังไม่สามารถหลบพ้นไปจากพระเจ้าของเขาได้ ยิ่งไปกว่านั้น เขาก็คงจะต้องรับทราบมาบ้างแล้วแหละว่าในขณะที่เขาจะลงมือทำในขณะที่เขาลงมือทำเรื่องที่เป็นการทำบาป แล้วก็เป็นเรื่องที่ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ย ไม่ใช่แค่เพียงเขาคนเดียวที่รับรู้เกี่ยวกับมัน แต่มี สิ่งถูกสร้างชนิดอื่นๆที่ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งถูกสร้างที่อัลเลาะห์สร้างพวกเขามาเพื่อให้ทำหน้าที่เป็นพยานคอยยืนยันในสิ่งที่เขาลงมือทำมันไปถ้าเป็นเรื่องดีก็เป็นพยานสนับสนุน ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างเป็นการทำบาปในกรณีอย่างในกรณีที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย สิ่งสุดท้ายเหล่านั้นก็จะทำหน้าที่เป็นพยานปักปำเขาซึ่งหลักๆเลยก็คือบรรดามาลาอิกะฮ์ที่คอยจดบันทึกเขาอยู่ แล้วก็เป็นพยานในสิ่งที่เขาทำอยู่นะครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะหลุดพ้นไปจากผลร้ายแล้วก็ผลตอบแทนของการทำบาปตัวนี้ที่เขาถลำมันทำมันลงไป ยิ่งไปกว่านั้นถ้าหากว่าเขาเคยอ่านกุรอาน ข้อมูลในอัลกุรอานก็เตือนเขา เป็นล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลที่คอยจะดึงเขาไม่ให้ถลำลงไป สู่พฤติกรรมเหล่านั้นที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ตะอาลาหรือถ้าหากเขาบอกว่าเขาเป็นคนอีหม่าน ความอีหม่านหรือการที่การศรัทธาของเขาก็เป็นข้อมูลที่เป็นเรื่องที่คอยรั้งและฉุดดึงเขา ไม่ให้ถลำไปสู่การทำเรื่องที่มันเป็นการฝ่าฝืนต่อพระเจ้าของเขา แล้วก็ข้อเท็จจริงที่เขาพบในดุนยาอย่างเช่นการล้มตายหายจากของญาติมิตรหรือคนที่เขารู้จัก ก็น่าจะเป็นเครื่องเตือนสติที่ทรงคุณค่าและทรงพลังที่จะคอย ฉุดรั้งแล้วก็ดึงเขาไม่ให้ถลำไปสู่การทำเรื่องที่ไม่ก่อประโยชน์อะไรให้กับเขาเลยหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปมิหนำซ้ำมันยังสร้างผลร้ายให้กับตัวของเขาและชีวิตของเขาหลังความตายด้วยนะครับ แล้วก็ ความสภาพของการ ได้ไม่คุ้มกับเสียที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราจะต้องไปทำบาป แล้วก็ยอมแลกการทำบาปด้วยกับการเสียเรื่องดีๆต่างๆมากมายในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีๆของดุนยา และอาคิเราะห์เนี่ยข้อเท็จจริงตัวนี้ก็น่าจะเป็นข้อเท็จจริงที่พอเพียงที่จะคอยฉุดรั้งเราไม่ให้ทำบาปแต่ ถ้า เรื่องเหล่านี้มันไม่สามารถดึงเราไว้ได้เลยแล้วปรากฏว่าเราก็ยังคง ฝืนและขยับตัวเองไปสู่การทำบาปอยู่เนี่ย สภาพตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นสภาพที่บ่งบอกได้ชัดเจนว่าคุณเนี่ยหรือเราเนี่ย กำลังอยู่ในสภาพของการเป็นผู้ที่ขาดสติไม่มีสตินะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยจึงเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่าหนึ่งในผลร้าย และก็ผลลัพธ์ในแง่ไม่ดีของการทำบาปนั่นก็คือการที่การทำบาปนั้นจะทำให้เรากลายเป็นพวกที่ไม่มีสติปัญญา รัศมีของสติมันจะถูกดับหรือว่าถูกบั่นทอนให้ มืดมนลงนะครับ ผลร้ายต่อมาของการทำบาปก็คือการที่การทำบาปนั้นนะครับ ยิ่งมันเกิดขึ้นกับเรามากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งเข้ามาสร้างความ มืดบอดให้กับหัวใจสร้างความเป็นสนิมกรังเกาะกินหัวใจของเราจนกระทั่งหัวใจของเราจะเป็นหัวใจที่ไม่สามารถ แยกแยะได้ระหว่างเรื่องที่ถูกกับเรื่องที่ผิดหรืออาจจะกลับตาลปัตรไปเลยเป็นมองผิดเป็นถูกมองถูกเป็นผิดนะครับ ก็สภาพตัวนี้เนี่ยมันก็จะตรงกับอายะที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกไว้ว่าคัลลาบัล รอนะอะลากุลูบิฮิม มากานู ยักซิบูนนะครับ ก็ในซูเราะห์อัลมุฏอฟฟิฟีนนะครับ ก็ท่านอัลฮัสซันนะครับบอกว่า ตัวนี้หมายถึง อัลซัมบุอะลัลซัมฮัตตา ยะมาอัลกัลบหมายถึง กรณีของบาปที่เกิดขึ้นหลังจากบาปซ้อนเข้าไปอีกเนี่ยนะครับจนกระทั่งมันส่งผลทำให้หัวใจเนี่ย มืดบอดลงนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยนะครับ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผลร้ายตรงนี้เนี่ยคือต้องรับทราบว่าหัวใจของเรามันสามารถขึ้นสนิมได้ ซึ่งสนิมของหัวใจเนี่ยมันเกิดขึ้นจากบาปที่เราทำ ซึ่งคำว่าใจตัวนี้ไม่ได้หมายถึงหัวใจที่มันเต้นอยู่ตรงนี้ในอกของเราแต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นนามธรรมนะครับ เป็นหัวใจที่อัลลอฮ์บรรจุไว้ในหัวอกของเราซึ่งใช้มันในการแยกแยะระหว่าง เรื่องดีกับเรื่องไม่ดีและก็เป็นที่ที่ ท่านรอซูลพูดไว้เกี่ยวกับ ผลลัพธ์หรือผล กระทบ ที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับ สิ่งหัวใจอันนี้จากการทำบาปว่ามัน จะเกิดภาวะของจุดดำจุดด่างดำที่มันเกิดขึ้นจากการทำผิดจนกระทั่งสุดท้ายถ้าเกิดทำไปมากๆเนี่ยหัวใจก็จะดำสนิทนะครับ ก็ ข้อมูลตัวนี้เนี่ยบอกให้เราทราบว่า บาปที่ทำลงไปเนี่ยมันจะส่งผลทำให้หัวใจมัน เป็นสนิม มากเข้ามากเข้าก็จะกลายเป็นหัวใจที่ถูกปิดผนึกตายด้านนะครับ จนทำให้ไม่สามารถแยกแยะได้ที่ว่าไป หรือถ้าหากว่ากรณีแบบนี้เนี่ยในสภาพตัวนี้มันไปเกิดกับคนที่เคย เป็นคนที่มีหัวใจสะอาดมาก่อน หัวใจที่เคยสะอาดแล้วกลับต้องมาประสบกับสภาพตัวนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นหัวใจที่กลับตาลปัตรนะครับ คือพลิกผันหมดเลยจากเคยจากดีกลายเป็นไม่ดี จากรักษาขอบเขตกลายเป็นถลำ จากอยู่บนทางกลายเป็นหลงอะไรแบบนั้นก็เป็นสภาพที่น่าเศร้าแล้วก็ขออัลเลาะห์ตะอาลาคุ้มครองให้ เราพ้นไปจากมันนะครับแล้วก็อย่าให้มันมาเจอกับเรานะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ของการทำบาปข้อที่20ซึ่งจะเป็นข้อสุดท้ายที่ จะคุยกันในคลิปนี้ก็คือการทำบาปเนี่ยนะครับส่งผลทำให้ผู้ที่ทำบาปเนี่ย ต้องเข้าไปเผชิญอยู่กับสภาพของการที่เขาจะต้องเป็นบุคคลที่ ถูกท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแช่งนะครับ เพราะว่า มีข้อมูลในหะดีษมากมายที่บอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทรงแช่งพฤติกรรมที่เป็นการทำบาปหลายชนิดและก็ทรงแช่งบรรดาบุคคลที่เข้าไปทำพฤติกรรมการทำบาปเหล่านั้นด้วยนะครับอย่างเช่นถ้ามีหะดีษระบุไว้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรง ท่านเนี่ยได้ แจ้งให้เราทราบว่า บรรดาบุคคลที่เป็นคนที่ไปทำการสัก หรือไปขอให้คนอื่นเข้ามาสักผิวหนังตัวเองเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ถูกแช่งนะครับ แล้วก็คนที่ทำการต่อผมหรือว่า ถูกคนอื่นถูกไปขอให้คนอื่นมาต่อผมให้นะครับ หรือคนที่โกนคิ้วหมายถึงผู้หญิงที่โกนคิ้วหรือกำจัดขนบนใบหน้าหรือว่าไปให้คนอื่นทำให้เนี่ยนะครับ แล้วก็คนที่ไปดัดฟันเพื่อเสริมสวยหรือให้คนอื่นเขาดัดฟันให้เนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่ถูกแช่งนะครับ เช่นเดียวกันคนที่กิน ดอกเบี้ยนะครับหรือว่าคนที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรครับเป็น ผู้รับมอบอำนาจให้ไปดำเนินการเรื่องการกินดอกเบี้ยหรือคนที่จดบันทึกดอกเบี้ยหรือคนที่เป็นพยานในการกินดอกเบี้ยเนี่ยก็ทั้งหมดล้วนแล้วแต่อยู่ในเป็นกระบวนการที่ถูกทุกคนที่ร่วมกระบวนการโดนแช่งทั้งสิ้นนะครับ เช่นเดียวกันบุคคลที่เข้ามามีความยุ่งเกี่ยวกับการ ให้ผู้หญิงไปแต่งงานแล้วก็บังคับให้ผู้หญิงที่ ให้ผู้หญิงไปแต่งงานกับ ผู้ชายคนหนึ่ง เพื่อ จะใช้ให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นสะพานข้ามไปสู่การที่ผู้หญิงคนนั้นคนที่ไปแต่งงานด้วยเนี่ย จะได้สามารถกลับไปแต่งงานกับสามีเดิมของนางได้นะครับ คนที่เข้าไปมีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการตัวนี้ก็จะเป็นเท่ากับว่าเป็นบุคคลที่โดนแช่งนะครับเช่นเดียวกันคนที่เป็นคนที่ขโมยนะครับก็เป็นคนที่โดนแช่งคนที่ ดื่มเหล้าหรือเป็นคนที่ส่งเหล้า หรือคั้นเหล้า หรือว่า สั่งให้มีการคั้นเหล้า หรือคนที่ขายเหล้าคนที่ซื้อเหล้าคนที่ กินรายได้ที่ได้มาจากการซื้อขายเหล้าคนที่ เป็นการทำหน้าที่ขนส่งเหล้าหรือว่า เป็นพาหนะแม้แต่พาหนะที่ใช้ในการส่งเหล้า ทั้งหมดก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่โดนแช่งทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ ยังพูดถึง ความผิดต่างๆนานามากมายที่มีหะดีษยืนยันไว้ว่ามันเป็นความผิดที่ถูกแช่งอย่างเช่นคนที่ทำรูปนะครับ อันนี้หมายถึงรูปของสิ่งที่มีชีวิตหรือคนที่ปิดบังข้อมูลในเรื่องศาสนาไม่ยอม เผยแพร่บอกไปอย่างชัดเจน อย่างซื่ออย่างตรงไปตรงมาและมีอามานะก็เป็นบุคคลที่ โดนแช่งด้วยเหมือนกันนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับ การที่ คนเรายังฝืนทำบาปอยู่ ทั้งๆที่รู้ว่าคนที่ทำบาป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของบาปมากมายที่บอกได้ที่ได้พูดได้ฟังไปเมื่อกี้เนี่ย เป็นบาปหรือว่าเป็นคนที่ถูกแช่ง แต่ถ้าเขารู้อย่างนี้แล้วยังฝืนทำอยู่เนี่ยมันก็คงจะ เรียกได้ว่าเขาก็เหมือนกับจะพอใจที่จะให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นคนที่โดนท่านรอซูลแช่ง หรือ เป็นคนที่ท่านรอซูลบอกว่าอัลลอฮ์ทรงแช่งหรือมาลาอิกาได้ทำการแช่งเขา ซึ่งสภาพตัวนี้เนี่ยก็เป็นสภาพที่หนักมากแล้วก็ ถ้าคนยังหัวใจยังคงมีความละอายและรักในความ อยากจะให้ตัวเองได้รอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็คงจะไม่มีใครกล้าถลำเอาตัวเองเข้าไปทำกับเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือพัวพันกับ เรื่องเหล่านั้นแน่นอนนะครับก็นี่ทั้งหมดที่ผ่านมาตั้งแต่คลิปแรกถึงคลิปนี้นะครับก็เป็น 20 ผลร้ายของการทำบาปที่ท่าน อิบนุกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้บอกและก็เตือนเราให้รับทราบเอาไว้ในหนังสืออัดดาอุดดะวะ ก็ขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงทำให้ข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราแล้วก็ ทำให้เราเป็นบุคคลที่สามารถ รอดพ้นจากการทำบาปได้ด้วยกับอนุมัติของพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาและก็ด้วยกับการช่วยเหลือ ของพระองค์ด้วยครับซุบฮานะกัลลอฮุวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวะสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิ